ช่วงนี้ต้องดูแลสุขภาพนะ แทบจะทั่วประเทศเลย เดี๋ยวเจอฝนเจอหนาวนะคะ อย่างที่พี่เจมบอกไปเหนืออีสานเนี่ยหนาวถึงหนาวหนักมากเลยก็ว่าได้นะคะ โดยเฉพาะบริเวณยอดภูยอดดอย แต่ส่วนหนึ่งก็เป็นผลดีค่ะ เพราะว่าการท่องเที่ยวเริ่มกลับมาแล้ว หลังจากที่ห่างหายจากช่วงสถานการณ์โควิดไปพักใหญ่เลยนะคะ
ครับ
จะได้เห็นบรรยากาศของนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมความสวยงามของทะเลหมอกภูเรือภูกระดึงนี่ยอดฮิตมากพอหนาวๆนี่ต้องขึ้นภูค่ะที่จังหวัดเลยอุณหภูมิลดลง 1-2 องศาเซลเซียสทำให้ตอนเช้ามีหมอกบางพื้นที่นะคะ แล้วก็อากาศหนาวเย็นด้วย อย่างช่วงวันหยุดที่ผ่านมานักท่องเที่ยวเนี่ยมาดูหมอกกันเน่คึกครื้นทีเดียวบ้างก็มากางเต็นท์ พักแรมกันเลย สัมผัสอากาศนะคะ ที่อุณหภูมิ 7 องศาเซลเซียสที่ภูเรือ ส่วนภูกระดึงค่ะ นักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวชมพระอาทิตย์ขึ้นที่ผานกแอ่นดูทะเลหมอกอุณหภูมิ 8 องศาเซลเซียสค่ะ เห็นแล้วชื่นใจกันเลยนะคะ เย็นทีเดียวนะทีนี้อุณหภูมิลดลงแบบนี้อากาศหนาวแบบนี้ค่ะภาคอีสานโดยเฉพาะที่จังหวัดนครราชสีมาบอกว่าคึกครื้นทีเดียวเพราะ ประชาชนหาเครื่องนุ่มห่มกันหนาวกันมาสวมใส่เพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายค่ะทำให้ตลาดนัดตลาด 8 อำเภอพิมายพ่อค้าแม่ค้ายิ้มแก้มปริเลยเพราะว่าลูกค้ามาซื้อเสื้อกันหนาวมือสองกันเพียบเลยค่ะนี่ขายเป็นเสื้อกันหนาวไหมพรมนะตัวละ50 บาทแบบนั้นนะ
ครับ
แล้วก่อนที่เอาไปใส่ก็ซักน้ำอุ่นซักอะไรกันให้เรียบร้อยก่อนเราไปสวมใส่กันบางคนนี่ซื้อหอบเป็นกระสอบกระสอบเลยเอาไปฝากคนที่บ้านนะคะก็คึกคักทีเดียวราคาอยู่ที่ตัวละ 35-50 บาทเท่านั้นค่ะ
อืม
ส่วนที่ลำปางเหนือนี่ทางเหนือเนี่ยลำปางหนาวมากนะเจ้านะอุณหภูมิต่ำสุด 15 องศาเซลเซียสค่ะ หลายคนก็เริ่มออกมาผิงไฟคลายความหนาวกันแล้วค่ะชาวบ้านหาเสื้อกันหนาวมาสวมใส่นะเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายบรรยากาศเป็นแบบนี้แหละค่ะก็บางทีก็ผิงไฟไปด้วยนะทำกับข้าวประกอบอาหารกันไปด้วยนะคะทางผู้อำนวยการสถานีอุตุนิยมวิทยาลำปางค่ะแจ้งว่าที่ลำปางเนี่ยอากาศต่ำสุดอยู่ที่ 14-15 องศาเซลเซียสค่ะสูงสุด 30 องศาเซลเซียสนี่มันค่อนข้างแตกต่างกันมากแปลว่ากลางวันนี่จะร้อนเลยแต่เย็นๆหรือเช้าๆหน่อยเนี่ยก็จะหนาวหนาวฉะนั้นรักษาสุขภาพกันด้วยในพื้นที่ภาคเหนือค่ะ
อืม ครับ